ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ แตงโมก็พามาอยู่ด้านหลังร้านนะคะ ตอนนี้ก็มีรถมือสองนะคะ เข้ามาใหม่หลายรุ่นเลยนะคะ หลายคันเลยนะคะนี่นะคะ ด้านหลังจ้ะเดี๋ยวยังไงแตงโมจะพาดูแต่ละคันนะคะว่าดาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สภาพประมาณไหนชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ จ้ะเดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยนะคะสามสิบสองแรงนะคะคันนี้สวยมากเลยนะคะจ้ะตอนนี้นะคะสามสิบสองแรงของเรานะคะก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาทนะคะในการส่งงวดนะคะก็ผ่อนส่งได้นานสูงสุดหกปีนะคะงวดรายปีจะอยู่ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะมีงวดย่อยด้วยนะคะเดือนละ สองพัน บาทค่ะ ไปต่อกันที่ห้าสิบแรงนะคะตอนนี้ห้าสิบแรงของเรานะคะก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะคะแล้วแต่คันนะคะลูกค้าจ้ะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะจ้ะ รถที่อยู่ตรงนี้อ่าบางคันยังไม่มีราคาแจ้งนะคะเพราะว่า เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้ายังไม่มีราคาในระบบนะคะถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาแตงโมได้นะคะ ส่วนมากจะเป็น สี่สิบ ห้าสิบ นะคะที่เข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปดู คันอื่นกันต่อนะคะค่ะ อันนี้เป็นห้าสิบนะคะสภาพสวยเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันเลยค่ะสี่สิบแรงนะคะสี่สิบแรงคันนี้เลยนะคะจ้ะ เพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆนะคะ คันนี้สภาพสวยมากเลยนะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะเบาะก็ยังไม่ขาดนะคะจ้ะ รถน่าจะมาจากจังหวัดชัยภูมิจ้ะ ก็ถ้าเป็น สี่สิบ ห้าสิบ นะคะส่วนมากจะมีแต่คันสวยๆเลยนะคะถ้าเข้ามาช่วงนี้นะคะจ้ะถ้าเข้ามาช่วงนี้ยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ จ้ะ ก็นอกจาก สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบสอง นะคะก็จะมีรถรุ่น B นะคะ รอบนี้นะคะรถรุ่น B ของเรานะคะเป็น บี ยี่สิบสี่ นะคะเข้ามาตอนนี้ก็สี่คันนะคะจ้ะถ้าจะสวยสุดก็น่าจะเป็นคันนี้นะคะลูกค้าจ้ะ จ้ะ แต่ราคายังไม่มีนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจยังไงโทรหาแตงโมก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะจ้ะ เดี๋ยวแตงโมเช็คราคาไว้รอนะคะจ้า โอเคค่ะ ต้องขออภัยในความที่ยังไม่มีราคานะคะจ้ะนอกจากรถไถนะคะของเราก็จะมีรถเกี่ยวมือสองนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นกันค่ะรอบนี้จ้ะ สำหรับลูกค้านะคะที่มาซื้อรถนะคะ ก็จะมีผานและอุปกรณ์ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิกผานพรวนโรตารี่นะคะ ของเราก็มีให้เลือกหมดเลยนะคะ จ้ะ มีอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะจ้าถ้ามาซื้อรถมือสองนะคะ ก็จะได้เป็นผานมือสองไปนะคะ รถรอบนี้มีแต่คันสวยๆนะคะ ถ้ายังไงมานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็ มีเจ็ดสิบแรงด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงแตงโมจะพาไปดูเจ็ดสิบแรงนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาถอยรถก่อน เจ็ดสิบแรงนะคะ คันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะจ้ะ อันนี้เป็นรถที่ยังไม่ปรับสภาพนะคะจ้ะ ตอนนี้รถหลังร้านที่แตงโมพามาดูนะคะ ก็คือเป็นรถสภาพเดิมๆยังไม่มีการปรับสภาพใดๆนะคะจ้ะ ก็หลังจากลูกค้าจองแล้วนะคะ เราก็จะมีการปรับสภาพให้จ้ะ อันนี้ก็สภาพช่วงหลังนะคะ เครื่องแห้งดีนะคะ จ้า สภาพเดิมๆเดิมๆมากเลย ค่ะ นอกจากเจ็ดสิบนะคะ ของเราก็จะมีแปดสิบห้าด้วยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแตงโมพาไปดูแปดสิบห้า อันนี้ก็เจ็ดสิบนะคะ จ้ะ นอกจากเจ็ดสิบก็จะมีแปดสิบห้าคันนี้นะคะ ตอนนี้ถ้าเข้ามานะคะ ก็ มีรถให้เลือกให้ชมเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวแตงโม ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีราคาแจ้งมานะคะ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงนะคะ อยากให้อ่าลูกค้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ได้ชมรถนะคะ ก็เลยรีบลงมาอัดคลิปให้ดูก่อนเลยนะคะจะ ถ้าสนใจเป็นรุ่นไหนก็ติดต่อหาแตงโมได้เช่นเคยนะคะ รถเกี่ยวก็มีเด้อ รถเกี่ยวก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ ลูกค้าไม่ได้แค่มีแค่โซนนี้นะ มีข้างหน้าอีกด้านข้างฝั่งนู้นอีกจ้ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาหาแตงโมได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่แตงโมให้ไว้